ผักดองโฮมเมดทำแบบง่ายๆ เป็นอาหารที่เอาไว้ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับลำไส้ วันนี้เราจะใช้เป็นผัก 2 ชนิดนะคะ ก็คือจะมีกะหล่ำปลี1หัวแล้วก็ต้นหอมอยู่2มัด เริ่มจากการเอามาหั่นเลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ ก็เอาผักเนี่ยมาขยำกับเกลือ โดยเกลือที่เราใช้นะคะ จะเป็นเกลือเม็ดใหญ่เนาะ ไม่ใช่เกลือไอโอดีนแบบเม็ดเล็กๆอะทำไมไม่ใส่ถุงมือ ใช่ค่ะ เพราะว่านี่คือการทำกินเองทำกินคนเดียวทำไม่แบ่งใคร เสร็จแล้วนะคะ ก็พักทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะไปทำน้ำดอง โดยซันใช้เกลือนะคะ 1 ช้อนเท่านั้นเองนะ
และน้ำสีขาวที่เทลงไปนะคะ คือน้ำซาวข้าว
เดือดปุ๊บปิดไฟปั๊บแล้วก็พักทิ้งไว้จนเย็น และผักที่เราคลุกเกลือทิ้งไว้นะคะ
ค่ะ
มันก็จะสลดหดหู่แบบนี้เลยทุกคนเขาจะคายน้ำแล้วก็คายความเหม็นหืนเหม็นเขียวของผักออกมานะซันก็มาล้างน้ำค่ะประมาณ
แล้วค่ะ
3-4 รอบ บีบน้ำทิ้งออกให้หมดนะคะ แล้วพอซันมาชิมดูนะทุกคนมันก็ยังมีความเค็มอยู่ค่ะก็ไปเตรียมโหลที่จะเอาไว้ใช้ดองนะคะ
แล้ว
ควรจะใช้โหลแก้วนะคะ จะดีกว่าพลาสติกใส่โหลลงไปค่ะ
ยัด
แต่ไม่ต้องใส่แน่นมากนะทุกคน อันนี้คือผงเอลซ่าค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำดองของเราลงไปให้ท่วมจ้า ปิดฝาให้มิดชิดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้มาทั้งหมด 3 โหลค่ะ 1 โหลนะคะ จะทิ้งไว้ข้างนอกในอุณหภูมิห้อง ส่วนอีก 2 โหลนะคะ เอาเข้าตู้เย็นเลย เพราะว่าไม่อยากให้มันเปรี้ยวเร็วอะอยากเอาไว้กินนานๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวซันจะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 คืนนะคะ แล้วค่อยมาเปิดดู แล้วมาลุ้นกันว่ารสชาติมันจะใช้ได้หรือเปล่า